สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูวิธีการ หมัก ดินปลูก บอนสีนะคะ นี่จะเป็นใบก้ามปูนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ นี่จะเป็นใบก้ามปูเห็นไหม ใบสีขาว แล้วก็มีพวกใบมะขามอยู่ข้างล่างด้วย นี่นะคะ แล้วก็นี่ ขี้ไก่จ้ะ ใส่ไปเลย นี่ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ เพราะที่บ้านเลี้ยงไก่ไข่อะค่ะ ก็เลยเอา ขี้ไก่บางคนก็บอกดี แต่ที่บ้าน พอใช้แล้วรู้สึกว่าบอนจะสีเข้มกว่า ขี้งัวนะคะ ในความรู้สึก แล้วก็รดน้ำหมักไว้ประมาณ3 เดือน 2 เดือนอะไรอย่างนี้แล้วค่อยมาใช้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ ที่เราหมักไว้ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ เห็นไหมคะ นี่ สูตร ไว้ใช้เอง ทำ อันนี้จะเป็นดิน อันนี้จะเป็นขี้ไก่ เห็นไหมคะ ใบก้ามปู ใบมะขาม ใบก้ามปูนี่เราก็เก็บ มาจากข้างทางเนี้ยค่ะ เจอก็เก็บมา นะคะ ให้ดูกันเลย จะประมาณนี้ค่ะ เริ่ม น่าจะใช้ได้แล้วแหละ แต่เรายังไม่ใช้นะคะ เพราะของที่เราใช้อยู่ก็ยังมีอยู่ ขุดไว้ เดี๋ยวเราจะน้ำใส่ อันนี้ก็ สักประมาณสัก <coughs> รดน้ำ2 เดือน 3 เดือนทิ้งๆไว้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาดูกัน อย่างนี้สามารถเอาไปปลูกผักปลูกอะไรอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เรามีวงเนี่ยค่ะ วง ที่เราไม่ได้ใช้ก็มาใส่ใบก้ามปู ใส่ใบก้ามปูไปประมาณแค่นี้ แล้วก็ขี้ไก่ นะคะ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า